สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกับอีกแล้วนะ วันนี้นะคะ คลิปนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องของขวัญคริสต์มาสนั่นเองก็คือปฏิทินคริสต์มาสนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะจะมาเปิดเป็นวันที่8เนาะครั้งที่แล้วเปิดวันที่7ไปหลายคนก็เอ้ยทำไมแบบก่อนหน้านี้วันที่1ถึงวันที่7ไม่เห็นลงคลิปเลยก็เบียร์ได้เปิด ปฏิทินคริสต์มาสเนี่ยผ่านทาง Facebook Fanpage นะคะก็คือ บีฟินแลนด์ Fanpage นะคะก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยขอเกริ่นก่อนที่จะเปิดวันถัดไปนะคะก็ในหลังจากคลิปนี้เสร็จเนาะบีจะมีการเล่นเกมแจก บีจะมีการเล่นเกมนะทุกคนแจกปฏิทินคริสต์มาสนะคะปฏิทินนี้หลายๆคนอยากได้มากหลายคนก็ส่งข้อความเข้ามาที่ข้อความส่วนตัวทาง Facebook Fanpage เนาะก็อยากจะได้มากๆนะทุกคนแต่ว่าบีมีจำนวนจำกัดเนาะซึ่งปีนี้เขาไม่ได้ผลิตเยอะนะทุกคน ก็เดี๋ยว รอเล่นเกมก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะ บอกกติกาการเล่นเกมแล้วก็แจกปฏิทินคริสต์มาสกันนะคะอันนี้ก็คือปฏิทินเป็นเครื่องประดับเหมือนเดิมนะคะแต่บีไม่รู้ว่าปีนี้เครื่องประดับของเขาลักษณะแบบไหนเนาะก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะก็เดี๋ยววันนี้บีจะเปิดอันนี้ด้วยแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาเปิด อันนี้ดีกว่าอันนี้ก็คือเดี๋ยวจะมาเปิดต่อนะทุกคนครั้งที่แล้วเนี่ยเปิดไปถึงวันที่7อยู่ตรงกลางเนี่ยอยู่ตรงกลางตรงนี้เนาะอยู่ตรงกลางตรงนี้วันที่7ไปนี่นะคะตรงกลางตรงนี้ มาเดี๋ยววันนี้จะมาเปิดวันที่8นะเดี๋ยวขอ มาเดี๋ยวเราจะมาเปิดวันที่8วันที่8อยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวนะ ซึ่งอันเนี้ยอันใหญ่มากวันที่8อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่วันที่8อยู่ตรงนี้อ่ะทุกคนทายมาค่ะว่าวันที่8จะเป็นอะไร เดี๋ยวนะ มีความแบบแกะยากถ้าแกะคนเดียวมันใหญ่ มาลุ้นกันเลยค่ะ1 2 3อะไรคน hand cream เหรอ มันเป็นหลอดอะ โอ้ยทุกคน hand cream จริงๆด้วยค่ะนี่ hand cream เดี๋ยวว่าไป ขอดมก่อนเลย ว่ามันมีกลิ่นยังไง อุ้ยเสียดายอันเนี้ยเขาอ๋อนี่ไงนี่ เปิดเลยโอเค กลิ่นอะไรเอ่ยอุ้ยน่ารักมากน่ารักมากทุกคนดู เป็นแบบรูปหงส์อะเห็นไหมรูปหงส์ เดี๋ยว อุ้ยโอ้ยสดชื่น เป็นกลิ่นแบบ คล้ายๆแบบดอกมะลิทุกคน ประมาณนั้นเลย <laughs> ประมาณนั้นเลยโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดต่อดีกว่าวันที่9อยู่ไหน9อยู่ตรงนี้นะคะนี่9อยู่ตรงนี้มา สีทาเล็บ จริงๆด้วย สีทาเล็บจริงๆด้วยค่ะ อันนี้เป็นสี metallic นะคะนี่ออกเป็นสีแบบสีทองทองสีแบบ ได้ไหมสีทองทองสีอะไรอย่างเงี้ย สี metallic นี่ อย่างนี้สีนี้ทุกคน สวยดีเนาะนี่อุ้ยอันนี้ได้ทาแน่นอนทุกคน ไอสีแบบนี้ชอบนะมาเดี๋ยวมาเปิดรัวกันเลยดีกว่าวันที่9แล้วก็มาวันที่10นะคะนี่เนาะวันที่10อยู่ตรงนี้ นี่นะ อ้าวอู้มันยาวไปถึงตรงนี้ทุกคนดูวันที่10นี่ ยาวไปถึงตรงนี้เลยค่ะนี่เห็นไหม เขาให้กดตรงนี้ ฟึบ อะไรต้องเป็นแท่งๆหรือเปล่า คือ โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โหมาสคาร่าจ้าโอ้ยดีงามมากดูค่ะ มาสคาร่านี่นะคะนี่เดี๋ยวขอดูหัวมาสคาร่าก่อนได้ไหมเพราะว่า หัวใหญ่แล้วปัดฟูฟู นี่ทุกคนหัวใหญ่ปัดฟูฟูจ้ะ ดีงามมากเลยอะ โอ้ย3ไปละมาเดี๋ยวบีจะเปิดถึงวันที่11นะคะ วันที่11อยู่ไหนเอ่ย นี่นะคะวันที่11ตรงนี้วันที่11ก็ใหญ่ทุกคนนี่ถึงตรงนี้เลยมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่า11นี่1 2 3คือ อะไรเอ่ย โอ้ยอันนี้มันเป็น สร้อยข้อมือนะจ๊ะนี่สร้อยข้อมือน่ารักมากนี่เห็นไหมทุกคน สร้อยข้อมือน่ารักสุดๆเลย โอ้ยอันนี้ต้องแบบว่าให้เด็กหรือไม่ก็เวลาเราไปเที่ยวทะเลเนาะเพราะว่าสีแบบนี้คือ ได้ใช้แน่นอนเนาะ โอเคทุกคนเราก็จะเปิดถึงแค่วันที่11นะคะเนาะโอเคทุกคนมาถึงปฏิทินคริสต์มาสกันค่ะเดี๋ยวบีก็จะเปิดถึงวันที่11นะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูกติกาแล้วกันเนาะมาเดี๋ยวเราเปิดวันที่1ก่อนดีกว่าที่1อยู่นี่นะคะ1 2 3โอ้โห น่ารักมาก ทุกคนอันนี้น่าจะเป็นสร้อยข้อมือค่ะอันนี้สร้อยข้อมือซึ่งมีความแบบว่าไม่ยาวมากนี่เห็นไหม นี่เป็นรูปหัวเพชรนะทุกคน สร้อยข้อมือวันที่1นะคะเดี๋ยวบีขอติดไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่า มันจะได้จำได้ว่าเป็นวันอะไรวันอะไร วันที่1สร้อยข้อมือ เดี๋ยวอ่ะวันที่2อยู่ตรงนี้นะคะนี่วันที่2อยู่ตรงนี้เปิดเลยค่ะ1 2 คือ โอ้ยหมุดปักเสื้อทุกคนหมุดปักเสื้อ น่ารักมาก มันเป็นรูปแบบว่าเดี๋ยวนะ มันเป็นรูปหัวกวางเรนเดียร์ทุกคนมันเป็นรูปหัวกวางเรนเดียร์เห็นไหมอันนี้ปากแล้วก็อันนี้ตาเขาแล้วก็นั้นเขา โอ้ย หลายคนก็คงยังไม่รู้นะว่าหมุดปักเสื้อคืออะไรนะคะอันนี้ก็คือมันจะมีตัวข้างหลังเนี่ยให้บีบเนี่ยบีบปุ๊บ บีบปุ๊บนี่แล้วก็จะดึงออกมาได้ปึ๊บแล้วก็เราก็เอาไป ติดที่เสื้อแบบนี้ แบบนี้นะคะนี่ ติดที่เสื้อแบบนี้ฟึบ นี่แล้วก็เอา อันนี้ติดข้างหลัง นี่ก็จะประมาณนี้ทุกคนนี่ค่ะ นี่ เห็นไหมมันก็จะน่ารักมากก็คืออันนี้ใช้ติดแบบว่าไปที่ทำงานได้นู่นนี่นั่นเนาะมันก็จะน่ารักมากมากๆเลยนี่ค่ะ อ่ะโอเควันที่2ผ่านไปเดี๋ยววันที่2ขอติดตรงนี้แล้วกันเนาะมันอาจจะมองไม่ชัดเพราะเสื้อลายๆแล้วก็มาถึงวันที่3นะคะวันที่3อยู่ไหนเอ่ย ใกล้เกินไปทุกคนใกล้ๆวันที่3 1 2 3อุ้ย วันที่3มันร่วงอ่ะเดี๋ยวนะขอหยิบขึ้นมาได้แล้ว วันที่3ได้แล้ว วันที่3ก็จะเป็น อ๋ออันนี้เป็นสร้อยข้อมือเหมือนกันทุกคนเป็นสร้อยข้อมือเงินนะคะเป็นรูปเกล็ดหิมะจ้า วันที่3เป็นสร้อย ข้อมือรูปเกล็ดหิมะคือน่ารักมาก ไอแบบเนี้ยคือแบบว่าโอ้ย คือเปลี่ยนวันละอันเลยทุกคนเดี๋ยวพี่ขอติดไว้ตรงนี้ก่อนนะอ่ะ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นในวันที่4นะคะวันที่4อยู่ข้างล่างนี้นี่แอบเห็นวันที่4ตรงนี้โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย ว่าไหนล่ะ ฝั่งนี้ 1 2คือ อ๋อ ทุกคนอันนี้เป็นสร้อยคอ วันที่3มาเป็นไอ้นี่นะเป็นนี่ เป็นสร้อยข้อมือใช่ไหมรูปเกล็ดหิมะแล้วก็วันที่4ก็เป็นสร้อยคอรูปเกล็ดหิมะ อุ้ยน่ารักมากแล้วมันเป็นเงินนะทุกคน อุ้ยน่ารัก น่ารักสุดๆเลยอ่ะขอเก็บวันที่4ก่อน ขอเก็บวันที่4คือกาวตรงที่ติดไอ้ ตรงนี้นั่นนะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่คือถ้าเขาติดแน่นน่ะเราก็จะแกะไม่ออกนะเขาคงคิดถึงผู้บริโภคแหละ <laughs> เดี๋ยววันที่5วันที่5อยู่ตรงไหนอะคะวันที่5อยู่ตรงนี้ใกล้ๆนี่นะคะวันที่5อยู่ตรงนี้ จริงไหนเราเห็นแต่ไฟนี่ จริง ว้าววันที่5น่ารักมากอันนี้ก็เป็นสร้อยข้อมือเหมือนกันทุกคนสร้อยข้อมือเยอะมากเลยนี่นะคะเป็นรูปมุกนะสร้อยข้อมือเล็กนะคะนี่ เนี้ยดูโอ้ยน่ารักมาก โอ้ยถ้าใส่ข้อมือแล้วก็เป็นแบบมุกอะสวย สวยมากเลยแต่ว่าอันนี้จะขอเก็บไว้ก่อนตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาต่อกันรัวๆเลย อันนี้เป็นวันที่6นะคะ วันที่6แกะ ฟึบ แหวน แหวนแน่นอนจ้า หุยมีความเท่มากเลยอะแหวนน่ะ อุ้ยทุกคนดู มันคือแบบว่าไม่ มันไม่ได้แบบว่าเป็นแหวนเกลี้ยงนะทุกคน คือเขามีความเป็นลูกเล่นนะเดี๋ยวบีใส่ให้ดู โอ้ มีความเป็นแบบลูกเล่นน่ะอุ้ยน่ารักมาก อันนี้คือแบบว่าสามารถที่จะปรับได้ดู เห็นไหม อุ้ย หักอ่ะ โอ้ยบีไปง้างเขาทำไมอ่ะ โอ้ยอ๋อเขาไม่ได้ให้มันเป็นแบบว่ารุ่น <laughs> ทุกคนมันหัก โอ้เซ็งมากเลย เขาไม่ได้ให้ง้างเราก็ไปง้างอะเนาะ โอ้เซ็งอะเดี๋ยวเราไปต่อปลอบใจรางวัลปลอบใจเป็นวันที่7ค่ะ 1 2อู้ โอ้ยอันนี้ก็เป็นหมุดปักเหมือนกันทุกคน หมุดปักนะ เป็นรูปแบบ ลูกอมที่มันไขว้กันนะทุกคน แต่เป็นสี คริสต์มาสนะนี่ อันนี้เป็นหมุดปักเหมือนกันนะคะ เป็นหมุดปักตรงนี้เนาะอุ้ยสวยมากเลย น่ารักมากเลยวิชอบมากเลย คือที่ทำงานเราเนี่ยจะใส่นะคะ แบบนี้นะเพราะว่าคือเราใส่เครื่องประดับอย่างอื่นไม่ได้ไงทุกคนช่วงคริสต์มาสอย่างเงี้ยเราก็จะใส่ เราก็จะติดอันนี้ไว้ที่เสื้อเนาะ เสื้อทำงานนะคะ นี่ บีจะไปแจกเพื่อนที่ทำงานเนาะแบบนี้นะคะ ได้2ละ โอเค ไปต่อวันที่8 วันที่8อยู่ตรงนี้ นี่นะคะ เปิดเลย จริง อู้ น่ารักมาก โอ้โห น่ารักสุดๆ โอ้ยทุกคน คือแบบ detail นี่แบบ โอ้โห ยกนิ้วให้เลยอะเดี๋ยวบีขอจัดระเบียบนิดนึงจะได้เห็นจะชัดนะ ทุกคนดู อันนี้เป็น มันก็หมุนไปเรื่อย อันนี้เป็น ต่างหู ต่างหูที่เห็นปะคะ เห็นชัดไหม ตรงเนี้ย ตรงที่2ชิ้นที่ชี้ขึ้นไปเนี่ย มันเป็นเขากวางนะทุกคนเห็นไหม แล้วตรงกลางเป็นมุกอะ เดี๋ยวมีคนถามพี่บีมุกแท้ไหมก็คงไม่แท้ค่ะ เป็นเครื่องประดับที่แบบว่า เอาไว้ใส่ประดับแบบเล่นๆชิวๆอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เป็นมุกอันนี้เป็นมุกแล้วก็ข้างบนเป็นแบบว่า เห็นไหม โอ้ยน่ารัก น่ารักมากเลยเนี่ย อุ้ยอันนี้บีได้ใช้แน่ๆอุ้ยน่ารักมาก คือมันจะเป็นของเกี่ยวกับคริสต์มาสทั้งหมดเลยเนาะ คือแบบโอ้ยน่ารักมาก โอ้ยน่ารัก อ่ะเดี๋ยวไปน่ารักอันที่9ต่อเลยจ้ะตรงนี้ 1 2 3 อันนี้คืออุ้ยแหวนรูปหัวใจทุกคน อันนี้เราจะไม่ง้างแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดู เสียดายมาก นี่ โอ้ย ปึ๊บ นี่ นี่จ้ะดิ้งนี่ น่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารักสุดเลย อุ้ยน่ารักอ่ะใส่เลยวันที่9แล้วก็ไปต่อวันที่10ค่ะ ที่10อยู่ตรงหัวมุมตรงนี้นะ เปิดเลย1 2 3 ติ๊ง คือ อะไรเดี๋ยวนะ น่าจะเป็นสร้อยไหมอันเนี้ยอุ้ยยาวมาเลยจ้า นี่ อันนี้เป็นสร้อยน่ารักมาก เป็นสร้อยรูปดาว ดาว3ดวงนะคะ นี่เห็นไหม น่ารักสุดๆเลย เป็นสีเงิน คือปีนี้ เงินน่าจะมากกว่าทองไหม แต่ยังไม่รู้นะ นี่เพิ่งครึ่ง ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยทุกคน อันนี้ก็เป็นสร้อยนะคะ ดาว3ดวงเนาะ ก็เก็บไว้ก่อนวันที่10นะคะ มาเดี๋ยวเรามาเปิดวันที่11กัน วันที่11อยู่ตรงนี้นะคะทุกคน นี่11ตรงนี้ เปิดกันเลยเด้ง โอ้ยทุกคนน่ารักมาก เดี๋ยวนะ วันที่11ใช่ไหม วันที่1เดี๋ยวบีจะให้ดูวันที่1ด้วย วันที่1จำได้ไหมคะว่าได้อะไร วันที่1อันแรกเลยอ่ะ อันนี้เป็นสร้อยข้อมือ ที่เป็นรูปแบบอย่างเงี้ยทุกคน เป็นรูปเพชรเนาะ นี่สร้อยข้อมือรูปเพชร แล้วก็วันที่11ทุกคน เป็นสร้อยคอรูปเพชรแต่ทุกคนก็คือใส่แบบ เห็นไหมใส่เป็นคู่กันเลยอ่ะ คือน่ารักมาก โอ้ยน่ารัก น่ารักสุดๆเลยอ่ะ ว่าละลายนะเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนใส่ทุกวันอ่ะ เดี๋ยวบี้เก็บก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอก กติกาการเล่นเกมกันเลยดีกว่า 14 นาทีแล้วทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวปีนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกมเหมือนเดิมแจกปฏิทินคริสต์มาสกันเนาะ ก็ในปีนี้นะคะบีมี2ชิ้นค่ะ 2 ชิ้น เห็นเขาบอกว่าวันที่แล้วก็ของที่ได้เนี่ยมันก็จะสลับที่กันอยู่ก็คืออย่างที่บีเปิดให้ดูนะบางอันก็จะเหมือนกันนะบางอันก็จะไม่เหมือนนะคะ ก็คือบอกว่าคือเขาก็จะแบบเหมือนกับสลับวันที่ไปแต่ของโดยรวมก็อาจจะเหมือนกันหรือเปล่าบีก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะบีก็ไม่ได้เคยแบบเปิด2อันอย่างเงี้ยเนาะแต่เขาบอกมาบอกว่ามันจะสลับที่กันอยู่เนาะก็บีมีนี่นะคะก็ปฏิทินคริสต์มาสเนาะเอาไว้แจกนะคะ ครั้งนี้นะคะ ปีที่แล้วเนาะบีเล่นผ่าน YouTube ไปครั้งนี้นะคะบีจะแจกผ่าน Facebook Fanpage นะคะทุกคนก็ใครสนใจเนาะใครอยากร่วมสนุกกับบีนะคะ ก็เข้าไปติดตามได้ที่ Facebook Fanpage นะคะบีจะขึ้นให้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ที่กล่องข้อความด้วยเนาะก็เข้าไปเล่นเกมกันเยอะๆนะทุกคน โอเคทุกคนกติกาเราง่ายมากเลยง่ายสุดๆเลยก็คือ เข้าไปติดตาม Facebook Fanpage นะคะ บีฟินแลนด์ Fanpage เนาะเพื่อที่จะร่วมเล่นกิจกรรมนี้ เพื่อจะได้ของขวัญกันเนาะแล้วก็อีก กติกาหนึ่งก็คือง่ายสุดๆเลย แค่ทายมาว่าปฏิทินวันที่ 12 12 ที่บีจะเปิดดังต่อไปนู้นอันของบีนู่นไม่ใช่ 2 กล่องนี้นะ 2 กล่องนี้จะให้ผู้โชคดีนะคะ ก็วันที่ 12 เป็นเครื่องประดับอะไรนะคะ เป็นเครื่องประดับอะไรบีคิดว่า กิจกรรมเนี้ย คนคงจะเล่นเยอะมากๆบีขอชื่อที่ถูกต้องของเครื่องประดับอันนั้นด้วยเนาะว่าเป็นสีเงินสีทองเครื่องประดับอะไรอย่างเช่นว่าอันนี้นะคะ แหวนเนี่ยเป็นสีอะไร ทุกคนแหวนเป็นสีอะไรเป็นสีเงินหรือสีทองนะคะ ถ้าทายมาบอกว่าแหวนเป็นรูปหัวใจสีเงินอะไรเงี้ยถ้าถูกก็คือรับไปเลยเนาะแต่ว่าบีมีแค่2บีมีแค่2ชิ้นนะคะ ก็สำหรับสมมุติว่าใครที่ทายถูก เช่นว่าทายว่าเป็นแหวนเงินรูปหัวใจนะคะ ก็ จะจับฉลากกันอีกทีนึงนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้เดี๋ยวก็จะมีรางวัลปลอบใจให้เนาะก็ติดตามทาง Facebook Fanpage นะคะ ทุกคนอย่าลืมเข้าไปร่วมเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะคะเนาะถ้างั้นอ่ะวันนี้บีไปแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบีขอบคุณทุกคนที่ติดตามตลอดมาถึง 300,000 กว่า sub แล้วนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นการคืนกำไรให้จริงๆแล้วอ่ะบีอยากจะสั่งเยอะกว่านี้แต่มันมีอยู่แค่นี้ไงทุกคนเพราะว่าปีนี้ก็อย่างว่าเนาะโควิดอย่างเงี้ยคนก็ไม่ได้ไปช็อปอะไรเงี้ยอันนี้คือบีรอประมาณ 3 วัน 3-4 วันเนี่ยแหละรอให้เขาแบบคือที่ร้านมันไม่มีไงทุกคนก็เลยไปถามเขาเนาะก็เขาบอกว่าสามารถที่จะสั่งได้บีก็เลยวานให้พี่คนนึงนะคะ พี่คนไทยเนาะก็ไป สั่งให้ก็ได้ของมาเพิ่งจะได้ของมาเมื่อวานนี้เนาะ โอเคถ้างั้นบีไปแล้วอย่าลืมเข้าไปเล่นเกมกันเยอะๆนะทุกคนที่บีฟินแลนด์แฟนเพจนะคะ Facebook เนาะ ก็คลิปนี้นะคะมีเวลาเล่นแค่ 1 วันนะทุกคนแค่ 1 วันก็คือวันศุกร์ที่ 11 นะคะ แล้วก็วันเสาร์ที่ 12 วันเสาร์ที่ 12 ช่วงบ่ายๆบีจะมา ไลฟ์สดนะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage รอลุ้นกันนะ รอลุ้นกันนะ Facebook Fanpage นะคะ ประมาณ6 โมงเย็นบ้านเราเนาะไว้เจอกันค่ะ เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะ บ๊ายบาย